เรียนคณะกรรมการ ดิฉัน นางสาวนงนุช นิ่มนวล ตำแหน่ง ครู โรงเรียนหนองตาคงพิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด ขอนำเสนอวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ กิจกรรมห้องสมุดในหัวข้อ อ่านสนุกยุคโควิด อันดับแรกเรามาดูที่มาและความสำคัญก่อนนะคะ โรงเรียนเป็นแหล่งรวบรวมสารสนเทศที่สำคัญมากนะคะ แต่จากสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า จึงทำให้นักเรียนไม่สามารถมาเรียนรู้ที่โรงเรียนได้ตามปกติ จากการประชุมในหลาย ๆ ครั้ง ไม่ว่าจะเป็นการประชุมโรงเรียนหรือการประชุมวิชาการ ก็ยังมีการสนับสนุนส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน โดยให้มีการจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนให้นักเรียนเกิดการเรียนและการอ่านที่หลากหลาย โดยกิจกรรมอ่านสนุกยุคโควิด เป็นกิจกรรมที่เล็งเห็นความสำคัญของการอ่านในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สนับสนุนให้นักเรียนใช้สื่อโซเชียลอย่างเกิดประโยชน์และสร้างสรรค์ ใช้โซเชียลเป็นสื่อกลางในการส่งเสริมการอ่าน เพื่อให้นักเรียนใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วยการอ่าน การศึกษาค้นคว้า ทางด้านการอ่าน คิด เขียน วิเคราะห์ ดังนั้น การจัดกิจกรรมการรักการอ่านอย่างต่อเนื่อง จะทำให้นักเรียนมีทักษะในการอ่าน และมีนิสัยรักการอ่านมากยิ่งขึ้น โดยในการจัดกิจกรรมนะคะ เรามีวัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างความตระหนักให้นักเรียนโรงเรียนหนองตาคงพิทยาคาร เห็นความสำคัญของการอ่าน และมีนิสัยรักการอ่าน ตลอดจนให้การอ่านนำไปสู่การใฝ่เรียนใฝ่รู้ตลอดชีวิต สอง เพื่อสร้างแรงจูงใจและกระตุ้นให้นักเรียนโรงเรียนหนองตาคงพิทยาคาร ใช้สื่อโซเชียลอย่างเกิดประโยชน์และสร้างสรรค์ ขั้นตอนการดำเนินงานของกิจกรรมนะคะ หนึ่ง ครูเลือกหนังสือที่น่าสนใจ สอง ถ่ายรูปหน้าปกและเนื้อหาที่น่าสนใจเอาไว้ สาม ครูอ่านเนื้อหาพร้อมกับสรุปเนื้อหาภายในเล่ม สรุปเกร็ดความรู้เพื่อนำมาพิมพ์และตกแต่งรูปในโปรแกรมให้สวยงามน่าอ่าน สี่ นำเนื้อหาลงโปรแกรมเพื่อทำ คิว อาร์ Code ห้า นำ คิว อาร์ Code มาเผยแพร่ในเว็บเพจของห้องสมุดโรงเรียน หก ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code เพื่ออ่านเนื้อหาความรู้ได้เลยค่ะ ผลการดำเนินงานของการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านสนุกยุคโควิดนะคะ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนหนองตาคงพิทยาคาร มีความสนใจและเห็นความสำคัญของการอ่านมากยิ่งขึ้น สอง นักเรียนโรงเรียนหนองตาคงพิทยาคาร มีนิสัยรักการอ่าน ใช้สื่อโซเชียลในการอ่านอย่างสร้างสรรค์มากขึ้นด้วยค่ะ ปัจจัยความสำเร็จของกิจกรรมนะคะ ได้ความร่วมมือและความสนใจจากนักเรียนโรงเรียนหนองตาคงพิทยาคาร การสนับสนุนของบุคลากรในกลุ่มสาระและในโรงเรียน ในการส่งเสริมการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านแบบออนไลน์ ตลอดจนผู้บริหารที่มีวิสัยทัศน์ให้การสนับสนุนในการทำงานและการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านอย่างต่อเนื่อง บทเรียนที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมนะคะ การสร้างนิสัยรักการอ่านให้นักเรียนเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่นักเรียนไม่สามารถค้นคว้าหาความรู้ได้ตามปกติที่โรงเรียน การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ อ่านสนุกยุคโควิด เป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมการเรียนรู้ นำไปสู่การรักการอ่าน ทำให้นักเรียนเป็นผู้ที่มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความสามารถในการอ่านคิดวิเคราะห์เขียน ก่อให้เกิดการเรียนรู้ทางโซเชียล ตลอดจนก่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลา การเผยแพร่และการยอมรับนะคะ นำเสนอกิจกรรมผ่านเว็บเพจของห้องสมุดโรงเรียนหนองตาคงพิทยาคาร และในชั้นเรียน โดยการนำเสนอเนื้อหาความรู้ ด้วยการสร้าง คิว อาร์ Code เพื่อให้นักเรียนสแกนเข้าไปอ่านเนื้อหาความรู้ และใช้ในกระบวนการเรียนการสอนในห้องเรียนออนไลน์ พร้อมทั้งเผยแพร่ความรู้ผ่านสื่อโซเชียล ด้วยการแนะนำหนังสือและการเล่าเรื่องอย่างคร่าวๆ ที่ได้รับการตอบรับและความสนใจเป็นอย่างดีกับนักเรียนในชั้นเรียน และทุกระดับชั้นในโรงเรียนค่ะ ทั้งนี้ การจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน อ่านสนุกยุคโควิด นักเรียนอาจจะเข้าถึงได้ไม่ครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ครูก็หวังอย่างยิ่งว่าการจัดกิจกรรมการอ่านนี้จะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนที่สนใจนะคะ สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอกิจกรรมเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ